แบบนี้มีชื่อว่า Drop a Poop ก็คือแบบที่โคตรจะล้างสมองเลยครับ มียอดเข้าชมเนี่ยอยู่ที่ 35 ล้านคน แต่ว่าคนเล่นจริงๆ เหลือแค่ 265 ไม่รู้ว่าทำไมคนถึงเล่นน้อยครับ เดี๋ยวเราหาคำตอบด้วยกันดีกว่าฮะ เข้าเกมมาแล้วก็แค่ต้องเปิดเสียงให้ โอ้ ปิดได้ไหมโอ้ในแบบนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากครับ ก็คือคุณจะต้องเบ่งขี้ออกมา แล้วก็เอาขี้ไปขายนั่นเองครับ แล้วก็ตอนนี้ผมมีอยู่ 26,522 บาท ซึ่งในแมปนี้เนี่ยผมบอกได้ว่ามันมีความน่าสนใจหลายอย่างอยู่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอเทมที่ผมถืออยู่นั่นก็คือเฟรนช์ฟรายซึ่งมันมีโอกาสที่เรียกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ดีกว่าว่าอึของคุณเนี่ยจะใหญ่แล้วก็มีความพิเศษมากขึ้นในการขาย ซึ่งราคาของอึแต่ละก้อนนะครับก็แตกต่างกันไปด้วยไม่ว่าจะเป็นน้ำหนัก หรือว่าเป็นดีไซน์ หรือว่าเป็นเรื่องของเอฟเฟกต์ตามอึครับก็จะมีหลายแบบเลยเดี๋ยวเอาไว้ดูในเกมแล้วกัน นั่นก็คือเราสามารถรวยจากการเบ่งอึได้นั่นเองครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่กับโอกาสด้วยนะครับบางครั้งเนี่ยก็ก้อนใหญ่บางครั้งก็ก้อนเล็กเราไม่สามารถรู้ได้ครับมีแค่อย่างเดียวคือเราจะต้องเอาเงินที่ได้จากการขายอึเนี่ยเอาไปซื้ออาหารที่ทำให้เราท้องเสียได้มากขึ้นครับถ้าหากคุณกับเพื่อนไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรลองมาที่ map นี้ดูครับโอ้โหนี่มันครัวซอง <laughs> ครัวซองไส้ช็อกโกแลตใบ clover เหมือนจะเป็นกิจกรรมใหม่นะฮะเอาอึที่มีใบ clover แล้วก็หนักเกิน5กิโลขึ้นไปมาแลกที่นี่เพื่อจะซื้อของคุณผู้ชมว่าผมจะขายได้เท่าไหร่ครับเราลองขายทั้งหมดนี้เลยละกัน ได้มา 1,931 บาท บอกได้เลยว่าเอือของคุณที่มีค่ากว่าที่คุณคิดนะฮะ จริงๆ ถ้าเกิดคุณไม่ติดใจเรื่องภาพลักษณ์นะมันก็สามารถมองเป็นเรื่องของศิลปะได้อยู่นะครับ เพราะว่าแต่ละสวดทรงที่มันออกมาจากข้างหลังเราแบบนี้ มันเป็นครัวซองทองคำเหรอครับเนี่ย โอ้โห เป็นภาพที่มีกลิ่นจริงๆครับ เรามีทั้งสีทองแล้วก็ช็อกโกแลตฮะ แต่หากคุณเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวคุณจะได้เจอกับคนที่สามารถทำมันได้ดีกว่าคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นก้อนใหญ่เท่าโลกเลยก็มีฮะ นี่ผมเพิ่งสร้างแพนเค้กช็อกโกแลตออกมาจากข้างหลังเหรอวะเนี่ย แล้วคือมันมีเทียนมาด้วยไง ต้องกินอะไรเข้าไปก่อนถึงจะ อะไรวะน่ะ นี่มันเป็นสกุลเงินดอลลาร์ไม่ใช่หรอทำไม <laughs> ยอมใจคนที่สร้าง map นี้จริงๆครับ ตัวเราก็เล็กนิดเดียวแต่สามารถที่จะสร้างศิลปะที่มีมูลค่าสูงขนาดนี้ออกมาได้ แล้วก็มาเบ่งกับเพื่อนเรา แล้วทีนี้เรามีเอฟเฟกต์หัวใจขึ้นครับ และคุณก็สามารถมาถือโชว์คนอื่นแบบนี้ได้ นี่คือครัวซองวาเลนไทน์หัวใจฮะ แล้วก็สามารถ trade ของกับเพื่อนได้ด้วยนะ อันนี้คือผมเอาให้เขาไปดูครับว่าเป็นไงของเราเจ๋งหรือเปล่า ในบางครั้งเนี่ยก็จะมีผู้เล่นนะครับ มายืนดูว่าคุณกำลังทำพิซซ่า <laughs> อะไรครับเนี่ย ไม่แน่นะคนอาจจะอือออกมาเป็นบ้านเป็นรถเป็นอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่า คนนี้เขาเบ่งดานจังแฮะ นี่ดูความเร็วของเราซะก่อน และข้างหลังเรา โอ้โหแพนเค้กยักษ์ <laughs> จริงๆผมคิดว่ามันสามารถเอามาอวดกันได้ด้วยนะ เพราะว่าอย่างที่เรารู้ใช่ไหมยิ่งก้อนมันใหญ่น้ำหนักมันจะยิ่งเยอะและราคามันจะยิ่งดีครับ การถือมันไว้ในมือนะครับ มันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีมูลค่า แล้วก็เป็นสกุลเงินอึอันใหม่ สกุลเงินดิจิตอลอึครับ ไม่แน่ก้อนใหญ่ๆที่เขาถือกันเนี่ยบางอันอาจจะเป็นก้อนละแสนเลยนะครับ และเหมือนเรากำลังจะทำพิซซ่า <laughs> ใบ clover เหี้ยอะไรวะเนี่ยเบอร์เกอร์มีชีสด้วย ไม่อยากจะคิดเลยว่ามันกินอะไรเข้าไปพี่ครับผมอยากจะขายอึทั้งหมดที่ผมมีพี่จะ 2,000 เองเหรอ โอ้โหผมอุตส่าห์สร้างหรือเราต้องเลือกทำเลดีๆวะเนี่ยลองบนหลังคาดูครับมันอาจจะหวาดเสียวกว่านิดนึง <laughs> ไม่อยากจะคิดภาพคนที่กินข้าวเราดูคลิปนี้อยู่เลยโอเคเอาเป็นว่ามองให้เป็นช็อกโกแลตละกันเรากำลังก้มหน้านะครับทำช็อกโกแลตอย่างพิถีพิถันสร้างสรรค์เม กูเป็นตัวใหญ่กว่ากูอีกวะเนี่ย <laughs> ผมเชื่อว่าแบบนี้มันน่าจะเคยดังอยู่พักหนึ่งนะครับถ้าอยากจะหาคำตอบว่าคนที่สร้างแบบนี้เขาคิดอะไรอยู่อย่าไปหาเลยจะดีกว่าครับแล้วการที่เราคลิกให้ตรงสีแดงนะครับมันจะทำให้หลอดอึของเราเนี่ยเต็มไวมากขึ้นครับและส่วนก้อนโอ้โห โอ้ยโอ้พุ่งไปข้างหน้า <laughs> เฮ้ยตรงนั้นมีร้านอะไรด้วยแฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไหมลองนี้ก็ถือโชว์ไปเลยครับแทบจะไม่เห็นตัวเราอยู่แล้วนึกว่าอึเดินได้นะเนี่ยถ้าอย่างก้อนเนี่ยพี่ให้เท่าไหร่ขออนุญาตขายเลยละกัน โอ้ 29,000เลยเหรอในหมวดหมู่ของอาหารนะครับมันก็มีให้เลือกหลายอย่างแต่ว่าบางอย่างก็คือมันมีการที่จะต้องเติมของเติมสต็อกด้วยครับเพราะมันจะเอามาขายทีละชิ้นเท่านั้นเองมันเลยทำให้ผู้เล่นเนี่ยจะต้องมานั่งออนไลน์แล้วก็ดูนะครับว่าร้านค้าจะเติมของเมื่อไหร่อ่ะมันจะมี3นาทีอยู่ข้างบนนี่หว่าดูได้จากข้างบนเลยครับนอกจากนี้ยังมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปในระหว่างที่เรากำลังหาเงินก่อนละกันเพราะว่าสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งก็ใช้ตังค์เยอะอยู่เหมือนกันนะมันคงจะเป็นไอเดียที่หาเงินในชีวิตจริงแบบนี้ใช้ไม่ได้นะอย่าไปหาคิดเอาละกัน <laughs> ใครจะไปคิดก่อนแต่ก็มีหลายๆคนนะครับที่พูดถึงว่าอยากจะให้ทำแบบ 99 day ใช่ปะซึ่งอันเนี้ยบอกตรงนะว่าผมไม่ค่อยมีประสบการณ์สักเท่าไหร่เคยเล่นแค่เป็น add-on ใน Minecraft สามารถไปดูได้ที่ช่องหลักได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวจะทยอยทำให้ทันทีครับเพราะว่าก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าทำไม map มันถึงติด top chart ซะขนาดนั้นเลยนะ บอกเลยว่าเราทุกก้อนนี่เราตั้งใจทำมาก นี่มันงูจงอางยักษ์ปะเนี่ยนี่มันนาคีนี่หว่าไม่รอช้าครับเราอยากจะรู้ราคาของมันจริงๆ <laughs> เราถือมันได้แบบนี้เลยเหรอแสดงว่ามันน่าจะแข็งตัวเซ็ตตัวอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับปกติคือมันต้องหักลงมาแล้วปะโอ้โหยิ่งพูดยิ่งทุเรศขายก่อนเลยแล้วกันมันคงจะเป็นแบบที่ไม่รู้ว่าจะ เดี๋ยวก่อนนะก้อนนี้29 กิโลเลยเหรอ ได้ 5,000 เนี่ยนะ อาจจะไม่ได้เป็นเอฟเฟกต์ที่ rare อะไรมากขออนุญาตเลยไหนๆคุณก็กดราคากันสักขนาดนี้ผมให้ดูวิธีการทำแล้วกัน <laughs> ทำสดๆต่อหน้าร้านเลยฮะสิ่งที่คุณจะอวดผู้เล่นคนอื่นได้ในแบบนี้ก็มีแค่สิ่งเดียวเท่านั้นผมขอไม่พูดมันแล้วกันนะฮะเอาดีๆนะตอนระหว่างที่ผมกำลังอัดคลิปนี้อยู่ผมก็ไม่รู้จะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าอะไรเอาเป็นว่า อย่าทิ้งอึของคุณมีค่า 1,000 ล้านบาท <laughs> ผมว่าถ้าเกิดมันไปเรื่อยๆนี่มันสามารถหาได้เป็นร้อยล้านพันล้านเลยนะถ้าดูจากราคาอาหารในเกมนี้ฮะแต่พูดถึงว่าจะให้ผมเล่นอันนี้ยาวๆจนมีเป็นร้อยล้านพันล้านไหมก็ไม่ดีกว่าครับเพราะว่ามันดูน่าจะล้างสมองน่าดูเลยครับเหมือนร้านค้าจะเติมสต็อกข้าวมาแล้วเราซื้อข้าวไปก่อนอู้มีโดริโตส 250,000เลยคุณผู้ชมอุ้ยนี่ไงเมื่อกี้มันขึ้นเอฟเฟกต์ตรงหน้าจอนะครับว่ามันบวกค่าความใหญ่ค่ะ เลโก้ rainbow ต้องเป็นคนแบบไหนแต่หลังจากที่ผมซื้อข้าวไปผมรู้สึกว่ามันเริ่มมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นมาเยอะมากแล้วก็ไอตัวก้อนใหญ่ๆเนี่ยมันผลิตได้ง่ายเหลือเกินเหมือนว่าอาหารที่เรากินเข้าไปแต่ละเมนูนะครับมันจะคือการวิวัฒนาการในรูปแบบใหม่อย่างหนึ่งที่ทำให้อึของคุณมีความพรีเมียมมากกว่าเดิมเพราะในบางครั้งเนี่ยคุณก็ยังสามารถที่จะทำตัวของพิซซ่าแช่แข็งแบบนี้จากข้างหลังของคุณได้หรือบางสิ่งบางอย่างที่เกินจินตนาการของคุณจะอย่างถึงและคุณก็จะมารู้มูลค่าของมันทีหลังว่าคุณได้สร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้กับโลกนี้แค่ไหน 300,000 เลยเหรอวะและเรายังสามารถที่จะเช็คค่าสถานะของอาหารแต่ละอย่างที่เรากินเข้าไปด้วยว่ามันบวก stat อะไรบ้างครับเพราะทุกอย่างที่คุณกินเนี่ยมันจะเกี่ยวโยงกับการทำผลงานชิ้นเอกของคุณเลยเฮียพิซซ่าเรืองแสงในบางครั้งคุณก็ยังสามารถซื้อไอเทมบางอย่างที่มาเสริมพลังของคุณได้เช่นเดียวกันครับแล้วมันก็ยังจะดึงดูดคนที่ทำอาชีพเดียวกับคุณให้เข้ามาหาคุณด้วย <laughs> และการที่คุณจะมีสัตว์เลี้ยงในโลกนี้บอกได้เลยว่าแรงมากๆเพราะคุณสามารถซื้อมันได้แบบว่าทีละครั้งทีละตัวเท่านั้นเองก่อนที่ของจะหมดตลาดครับและไม่ต้องสงสัยครับว่าพวกมันช่วยอะไรคุณได้บ้างมันสามารถทำให้ขี้ของคุณก้อนใหญ่เอาเป็นว่าคนที่อยากจะเล่นแบบนี้นะครับคุณต้องทำสมองให้โล่งๆนิดหนึ่งและก็ไม่ต้องหาคำตอบจากสิ่งที่สงสัยอะไรทั้งนั้นเรื่องที่สอนให้รู้ว่าบางอย่างที่คนอื่นเขาไม่เห็นค่าบางทีมันก็อาจจะเป็นโอกาสที่ไม่รู้ว่าจะทำไปทำคู่